สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้มอง outlook ระหว่างวันที่ 2 จนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ 2557 นะคะ ปัจจัยที่ดูเรื้อรังรบกวนตลาดมานานได้คลี่คลายไปแล้วบางส่วนนะคะ นั่นก็คือประเด็นเรื่องการเมืองภายในของเรานะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นนะคะ ในวันที่ 22 พฤษภาคมในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้ภาพ ทางด้านความกังวลที่มีต่อภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะลดคลายความตรึงเครียดลงได้นะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากลุ่มทางคสช.ที่เข้ามาเนี่ยเริ่มมีการปล่อยแผนเรื่องของการกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจโดยผ่านพวกโครงการ ก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เริ่มที่จะมีแผนที่จะดำเนินการนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมองว่าในเรื่องของทางคสช.เนี่ยมีความชัดเจนในระดับหนึ่งในเรื่องของ การแบ่งกรอบการบริหารงานของราชการนะคะ ออกเป็น 3 ระยะนะคะ ระยะแรกก็คือเรื่องของการเดินหน้าขับเคลื่อนงานราชการตามระบบปกตินะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือเป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมให้กับบ้านเมืองนะคะ อย่างเช่นเรื่องการจัดการให้มีสภานิติบัญญัตินะคะ รวมไปถึงสภาปฏิรูปนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ก็คงเป็นการนำทางเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ที่จะเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ระยะนี้เนี่ยในส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นส่วนที่มีความ สำคัญกับมุมมองของนักลงทุนต่างชาติมากที่สุดนะคะ จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นักลงทุนต่างชาติค่อนข้างมีความกังวลนะคะ ในประเด็นในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยนะคะ ก็มีแรงขายออกมาในตลาดหุ้นให้เห็นค่อนข้างชัดเจนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีการทำรัฐประหารมานะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยอาจจะถูก support ได้ด้วยเรื่องของภาพทางด้านเศรษฐกิจที่เคยเป็นที่ความกังวลในช่วงก่อนหน้านี้ว่าจะขยับตัวทำอะไรค่อนข้างลำบากนะคะ ในช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะมีความผ่อนคลายรวมไปถึงความคาดหวังต่างๆนะคะ ที่มีมากขึ้นต่อโครงการที่จะมีการดำเนินการในอนาคตนะคะ ซึ่งตอนนี้เหมือนตลาดหุ้นค่อนข้างเทรดบนความคาดหวังนะคะ ส่วนในเรื่องของ action plan จริงๆที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์แล้วก็รอตามกันต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นทางด้านการเมืองก็ยังมีประเด็นของผู้ที่ไม่เห็นด้วยอยู่ด้วยนะคะ ในฝั่งของ การชุมนุมเพื่อคัดค้านการรัฐประหารยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะคะ ก็คงต้องจับตาดูการควบคุมสถานการณ์นะคะ ว่าทางคสช.ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ ถ้ามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในระหว่างทางก็เป็นไปได้ว่าตลาดอาจจะมีการพักตัวลงมาค่อนข้างแรงหน่อย แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเรามองว่าภาพโดยรวมของตลาดน่าจะเริ่มเข้าสู่กรอบของการทรงตัวนะคะ เพื่อรอ แรงกระตุ้นในปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาในตลาดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นจากตัวโครงการก่อสร้าง ต่างๆนะคะโครงการลงทุนต่างๆที่จะประกาศออกมาในระยะต่อไปนะคะรวมไปถึงเรื่องของ ชื่อของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตัวครม.นะคะที่เป็นชุดที่ชัดเจนเนี่ยตรงนี้คงเป็น catalyst อีกตัวหนึ่งที่ตลาดรออยู่นะคะในระหว่างนี้ที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนเนี่ยเรามองระยะสั้นๆเนี่ยก็ คงต้องจับตาดูเรื่องความคืบหน้าทางด้านการเมืองรวมไปถึงเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของประเทศหลักประกอบกันไปในตัวนะคะจากปัจจัยภายนอกเองเนี่ย ในรอบสัปดาห์นี้ก็คงมีข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสำคัญจากทางสหรัฐอเมริกาตัวหนึ่งก็คือเรื่องของภาคแรงงานของเขานะคะจะมีเรื่องของ non farm payroll แล้วก็ตัว unemployment rate นะคะเป็นตัวเลขสำคัญที่ติดตามกันอยู่แล้วในทุกเดือนนะคะในช่วงต้นเดือนในสัปดาห์แรกนะคะก็คงเป็นตัวเลขสำคัญในสัปดาห์นี้จากทางฝั่งสหรัฐส่วนทางยุโรปเองก็จะมีเรื่องของ ECB นะคะค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณชัดเจนในช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวนโยบายแล้วก็เรื่องของมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมออกมานะคะตรงนั้นก็คงจะเป็นความคาดหวังนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องจับตาดูเรื่องของการประชุม ECB นะคะในรอบสัปดาห์นี้ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าเซ็ตของเราน่าจะเริ่มแกว่งตัวอยู่ในกรอบหรือว่าทรงตัวนะคะตัว upside เรามองที่ 1,426 ถึง 1,440 จุดนะคะในส่วนของแนวรับเองเนี่ยเรามองที่ 1,400 แล้วก็ 1,380 นะคะก็หุ้นที่จะเข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงและเร็วจากการ support ของตัวความคาดหวังนะคะในเรื่องของโครงการลงทุนต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มรับเหมาจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าในรอบสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือขึ้นมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็สูงมากนะคะซึ่งการเก็งกำไรเนี่ยในช่วงสั้นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องธีมระยะสั้นที่มีอีเวนต์สำคัญแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นยังคงเน้นเรื่องของ ธีมระยะสั้นเกี่ยวกับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนจากทางภาครัฐหรือว่าเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กำลังจะใกล้เข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าหุ้นที่จะ selective ขึ้นมาในการเทรดเนี่ยควรจะเลือกตัวที่ยัง laggard ไม่ควรที่จะเข้าไปไล่หุ้นตัวที่มันขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะตรงนั้นค่อนข้างเป็นความเสี่ยงจากภาพโดยรวมที่เรามองว่า upside จะค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นธีมยังอยู่แบบเดิมแต่ว่าการเลือกหุ้นเนี่ยคงเลือกตัวที่ขึ้นน้อยกว่ากลุ่มนะคะหรือว่าเป็น second tier ลงมานะคะเป็นตัวที่ laggard กว่านะคะหุ้นที่เราเลือกเข้ามานะคะอย่าง ในรอบสัปดาห์นี้นะคะตัวแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นตัวปูนซีเมนต์ไทยนะคะตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในธุรกิจปูนนะคะก็ มองส่วนหนึ่งก็คือจุดเปลี่ยนทางด้านการเมืองที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็คง ทำให้มีแรงกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการก่อสร้างแล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของโครงการก่อสร้างภาครัฐนะคะแล้วก็เรื่องของการมาบริหารงานในส่วนของงบประมาณลงทุนนะคะประจำปีที่ดีขึ้นแล้วก็ค่อนข้างมีความชัดเจนจากทางคสช.ว่าจะมีการเร่งการเบิกจ่ายจากงบปี57รวมไปถึงการทำงบปี58เนี่ยก็ จะทำให้เสร็จตามกำหนดเวลานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของโครงการลงทุนแล้วก็การก่อสร้างเพราะฉะนั้นเรามองปูนซีเมนต์เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ได้รับอานิสงส์จากยอดการใช้ที่จะมีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วในส่วนของเสถียรภาพทางด้านการเมืองที่มีมากขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ นักลงทุนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในตลาดที่อยู่อาศัยก็จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ในระดับลำดับต่อไปด้วยนะคะ ตัวปูนใหญ่เองเนี่ยเป็นผู้นำตลาดทางด้านปูนซีเมนต์นะคะแล้วก็วัสดุก่อสร้างในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะได้รับอานิสงส์ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวอื่นนะคะ ตัวปูนใหญ่เองเนี่ยมีธุรกิจหลายส่วนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจปิโตรเคมีนะคะตรงนั้นยังคงเป็นไปได้ด้วยดีจากสเปรดปิโตรเคมีที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะคะก็ในส่วนของธุรกิจอื่นอย่างเช่นธุรกิจบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ถือว่ามีแนวโน้มกลับมานะคะตามภาคธุรกิจส่งออกที่เดินหน้าได้มากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วภาพโดยรวมเราถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตัวปูนใหญ่นะคะราคาพื้นฐานเนี่ยก็มองที่500บาทนะคะตัวปูนใหญ่เองเนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ให้ปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะในยิวที่ดูในระดับที่ค่อนข้างดีด้วยนะคะก็ประมาณ 4% เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็แนะนำนะคะ กรอบเทรดระยะสั้นนะคะเราให้แนวรับอยู่ที่ 412 ถึง 408 บาทนะคะในส่วนของแนวต้านก็อยู่ที่ 436 ถึง 440 บาทนะคะให้คัทลอสที่ 404 บาทนะคะ ตัวที่2ที่แนะนำนะคะก็คือตัว Minor International นะคะตัวนี้ก็คือ MINT นั่นเองนะคะตรงนี้มองเรื่องของแนวโน้มธุรกิจโรงแรมแล้วก็อาหารในไตรมาสที่2น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดสถานการณ์ทางด้านการเมืองก็มีเรื่องของการประท้วงที่ลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังจะเห็นอัตราการเข้าพักโรงแรมที่ดีขึ้นนะคะ เหตุการณ์การรัฐประหารที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างนะคะแต่ว่าถ้ามองในกลุ่ม ผู้ดำเนินธุรกิจทางด้านโรงแรมทั้งหมดในตลาดเนี่ยเราก็มองว่ามิ้นท์น่าจะเป็นตัวที่ได้รับผลกระทบที่น้อยที่สุดนะคะเพราะว่ามิ้นท์เนี่ยมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ในต่างประเทศเข้ามาแชร์สัดส่วนหรือว่าแชร์พอชั่นตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบจากภายในก็น่าจะน้อยกว่าตัวอื่นนะคะ อีกทั้งในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการถ่ายทอดตัวฟุตบอลโลกนะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึง 7 โมงเช้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองในแง่ของธุรกิจอาหารน่าจะได้รับการสนับสนุนให้มีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะยอดขายจากตัว Delivery เนี่ยก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพิซซ่านะคะซึ่งยอดขายในช่วงไตรมาส 1ก็ตกลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือการอ่อนค่าของบาทนะคะในช่วงนี้ก็จะทำให้การรับรู้ของธุรกิจในต่างประเทศของมิ้นดีขึ้นด้วยนะคะก็ภาพการเมืองที่คลี่คลายลงเนี่ยน่าจะ ทำให้มิ้นได้อานิสงส์ในช่วงไฮซีซั่นในช่วงปลายปีก็คือไตรมาสที่ 4 ได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาพื้นฐานที่เรามองไว้คือ30บาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นสำหรับมิ้นนะคะเราก็ให้แนวรับที่ 24.50 บาทนะคะแนวต้านที่ 27.50 บาทจนถึง28บาทนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนที่ 23.75 บาทนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเข้ามานะคะอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้าง defensive นิดนึงสำหรับตัวผลิตไฟฟ้าหรือว่าตัว EGCO นะคะตัวนี้เนี่ยมองในแง่ของระยะสั้นที่เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณความต้องการใช้ไฟเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามองแนวโน้มของแผนในระยะยาวแล้วเนี่ยโครงการระยะยาว5ปีของ EGCO เนี่ยมีแผนการขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ มองในแง่ของระดับราคาแล้วในช่วง3เดือนที่ผ่านมาถือว่า EGCO ค่อนข้างปรับตัวน้อยกว่ากลุ่มนะคะปรับขึ้นได้น้อยกว่ากลุ่ม ในกลุ่มโรงไฟฟ้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองค่อนข้าง laggard นะคะสำหรับตัว EGCO นะคะ เป็นหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ย่อมจะมีเรื่องของปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอเข้ามาด้วยนะคะเป็นตัวหนึ่งที่เราดูค่อนข้าง defensive laggard แล้วก็ค่อนข้างชอบอยู่นะคะราคาพื้นฐาน140บาทนะคะกรอบเทรดระยะสั้น130จนถึง129บาทนะคะแนวต้านอยู่ที่134ถึง136แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 128.50 บาทนะคะนั่นก็คือหุ้น3ตัวที่เราแนะนำเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรนะคะล้วนแล้วแต่อยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างจะดู laggard คือขึ้นน้อยกว่ากลุ่มในช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างที่บอกในช่วงนี้เนี่ยตลาดอาจจะมีความผันผวนมากขึ้นแต่ว่ากรอบโดยรวมค่อนข้างที่จะทรงตัวนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เทรดหุ้นในช่วงนี้ก็ต้องค่อนข้างจะ selective หุ้นให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วติดตามสถานการณ์ทางด้านการเมืองให้ใกล้ชิดนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ